สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight และคลิปนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร The Legion ด้วย skin Hunk นะครับ เป็น skin ใหม่ของตัวละคร The Legion มาพร้อมกับ patch Resident Evil นะ ตัวละคร Hunk หรือว่า skin เนี้ยมันเป็นหน่วยรบพิเศษของ Umbrella นะครับ ตัวละครจะเป็นแนวทหารรับจ้างดู ประมาณนี้เลย อุปกรณ์ในการทำสงคราม อุปกรณ์ทางการทหารนี่คือแบบเยอะมาก มีระเบิด มีปืน มีอะไรเยอะแยะมาก แต่ว่าในเกมไม่ใช้นะ ในเกมใช้มีดเอา เพราะว่าเดี๋ยวจะโกงเกินไป skin ก็เป็น skin สีขาวนะครับ skin สีขาวก็ราคาแพงเหมือนกันนะ ราคาแพงกว่าปกติอ่ะน่าจะ ถ้า ผมไม่แน่ใจแต่มันแพงกว่าปกติอ่ะนะครับ จำราคาไม่ได้แล้วโอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ perk ที่ผมจะใช้ในวันนี้ perk กับ add-on พอดีว่าอัปเดต patch ใหม่อ่ะ ตัวละครเวสเกอร์มันมี perk ทีเด็ด เดี๋ยวเรามาใช้ perk นั้นกัน มาดู add-on ก่อนนะครับ add-on ก็ ทุกครั้งที่เราทำการจิ้มคนด้วย skill เราจะวิ่งไวขึ้น 0.3 เมตรนะครับ ต่อวินาทีนะ ก็ยิ่งทิ่มเยอะยิ่งวิ่งไวกับอีกอันนึงจะเป็นถ้าเราวิ่งไปทิ่มคนแล้วคนเขารักษาบาดแผลลึกด้วยตัวเองจะติดสถานะผุพังก็คือรักษาตัวเองไม่ได้ 60 วิ บังคับบาดเจ็บนะครับ เอามา combo กับ Thanatophobia ที่เราจะใช้ในวันนี้ perk Thanatophobia ยิ่งมีคนเจ็บเยอะก็จะยิ่งทำงานช้าลง perk ที่ผมพูดถึงเนี่ย Superior Anatomy เนี่ยเป็น perk ใหม่ perk นี้เลยของตัวละครใหม่เวสเกอร์นะครับ ก็ใครอยากได้ perk นี้ก็ไปแชร์มาใช้กันนะ ความสามารถของมันก็คือเมื่อมีผู้รอดชีวิตทำการกระโดดข้ามหน้าต่างด้วยความเร็ว ใน ระยะรอบตัวเรา 8 เมตร ครั้งต่อไปที่เราข้ามหน้าต่างจะข้ามหน้าต่างไวขึ้น 40% perk นี้มี cooldown 30 วินาที นะครับ ก็วิธีการใช้ก็ง่ายๆ วิ่งวิ่งตามคนนั่นแหละ พอคนกระโดดข้ามหน้าต่างปุ๊บ เราก็จะได้รับความสามารถในการข้ามหน้าต่างไว 40%มันก็จะวิ่งหนีเราไม่ทันนะครับ ต่อไป perk ก็กั้นหน้าต่างข้ามหน้าต่างไวขึ้น 15% combo กับ perk ที่ 2 ก็เป็นข้ามหน้าต่างไวขึ้น 55%นะครับ แล้วก็ perk Eruption perk ของ Nemesis เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่ผมใช้ perk ของแบบ Resident Evil 2 perk เลยเหรอโห เกินไปหรือเปล่า เราเล่นแบบ skin ที่เป็น Resident Evil ด้วยโหแสดงว่า Resident Evil เนี่ย ตัวละครแม่งโหด perk แม่งโหดใช่ไหม perk Nemesis นะครับ เมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟแล้ว มีคนมาปั่นต่อจากที่เรากระทืบไว้แล้วเราไปตีคนอื่นล้มเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นจะระเบิดนะ แล้วคนที่นั่งปั่นไฟอยู่ก็จะ ติดสถานะเอ๋อ25 วินาที สถานะเอ๋อเนี่ยก็คือแบบ มีแทงหลังไม่ได้ มี อะไรวะ ฮิวไม่ได้ คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยฮิวเพื่อนไม่ได้ ปั่นไฟไม่ได้ ถอนเสาไม่ได้ แบบเป็นตัวเฉยๆ25 วิวิ่งไปมาเฉยๆอ่ะ ถอนโทเทมไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็4 perk ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็ ผมคิดว่าโอเคแล้วสำหรับ The Legion ในตอนนี้นะ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมเลย อย่าลืมเอาโมลิไปด้วย อุ้ยด่านแลมกินเลนโอเคครับ ก็ปรับมาใหม่แล้วก็เล็กกว่าเดิมก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่เท่าอันเก่า โอเคมาเลย อันเก่ามันจะกำแพงเยอะไปหน่อย มีดดูดิ ดูมีดดิโคตรเท่เลย มีดแบบใหญ่อยู่นะ ตรงนี้มันผมจะเห็นคนแล้วนะครับ มันเห็นรอยเท้านะ อยู่ชั้นล่างหรือชั้นบนเอ่ย ยังไม่ได้ปั่นเครื่อง เอ้า เชี่ยเนียน ผมว่ามันอยู่ชั้นบนนะ เดี๋ยวลองดูชั้นบนก่อน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เนียนเวอร์ นี่ไงรอยเท้าเจอแล้ว เมื่อโดนเจอตัวแล้วก็จะทิ่มก่อนเลยทีหนึ่ง อีกคนนึงมันอยู่ไกลอ่ะ เอาคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ บังคับเปไม้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน บ้านมันหาทางลงยากผมขี้เกียจวิ่งต่อน่าจะไม่ถึงนะ ตรงนี้เขาวิ่งเข้าบ้านชั้นใต้ดิน หลอกไฟ เรียบร้อยบีบคอมาก่อน perk ทางขวามือนะครับ เมื่อมีคนกระโดดข้ามหน้าต่าง เราจะได้รับความสามารถในการกระโดดข้ามหน้าต่างไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้ เดี๋ยวเจอก่อน เดี๋ยวเจอคนกระโดดหน้าต่างเราจะกระโดดตาม แล้วเครื่องปั่นไฟเครื่องแรกปั่นเสร็จไปแล้ว เราไม่มี perk ล็อกเครื่อง ไม่เป็นไร โอเค เจอเอด้าหว่อง ตัวละครใหม่นะเนี่ย สปินว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ balance เราเป็น The Legion เราวิ่งตามทันดิ อึ๊บ วินาทีสุดท้าย เกือบไม่ทัน แต่ทันอยู่ ตรงนี้หรอ เฮ้ย นี่ไง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เฮ้ย โอ้โห ถ้าคนสุดท้ายเนี่ยล้มเลยนะครับ ครั้งที่สี่อ่ะ คนที่สี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะตีครั้งที่สี่ปุ๊บ แล้วก็ครั้งที่ห้าแล้วก็ล้ม อีกทีนึง ไม่พับไม้ด้วย เขาไม่รู้หรือเปล่า แล้วตอนนี้บาดเจ็บหมดเลย Thanatophobia ทำงานเต็มที่เลย กระทืบเครื่องไปก่อนนะครับ ใช้ perk Nemesis ข้างบนนะ ถ้าเราตีคนล้มปุ๊บเนี่ย เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มันจะระเบิดด้วย แล้วตอนนี้ เจอ add-on สีเขียว รักษาบาดแผลไม่ได้ แสดงว่าติด Thanatophobia แบบยาวๆ ปั่นหนืดแน่ เอามาแขวนอยู่ข้างบนบ้านเลยครับ skin เสียงมันเปลี่ยนไปด้วยนะ มันจะมี Legion อยู่ skin หนึ่งอะที่มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงแบบ เสียงเหมือนแบบหุ่นยนต์อะ skin นี้ก็เสียงเปลี่ยนนะ ไม่ใช่เสียงแบบธรรมดา มีคนนี่กระโดดข้ามหน้าต่างเหรอเดี๋ยวผมกระโดดตาม โอ้โหโคตรเร็ว perk ใหม่ของ ชื่อว่าอะไรนะเวสเกอร์โคตรดี ตัวเดินดินต้องใช้นะมันจะได้ไล่ล่าดีกว่าเดิมนี่ไง กระโดดจุกเด็กก็คือ กระโดดหนีเราไม่ทันอ่ะ มันจะ มาใช้ balance landing ด้วย perk ทางขวามือมี cooldown อยู่นะครับ20หรือ30วินี่แหละ แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ตอนนี้ perk ทางขวามือ cooldown อยู่ ต้องมีคนกระโดดข้ามหน้าต่างตรงนี้มีเสียงคนร้องเจ็บด้วยวะ เดี๋ยวหลอกไฟ สวย มาเลยแขวนจะมีคนมาพามายปะเนี่ย ไม่น่ามี ชั้นใต้ดินหรอเดี๋ยวก็ทืบไม้ตรงนี้ก่อนไหม ไม่มีเสียงคนปั่นไฟเลย ตอนนี้แขวนไปได้ประมาณ 3-4 รอบแล้วแต่เครื่องปั่นไฟแฝนไปได้เครื่องเดียว ปั่นไปได้เครื่องเดียวแต่แฝนไปเยอะแล้ว กระทืบก่อนนะครับเอา perk เนมิซิสนะ perk ที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้แล้วสำหรับ ระเบิดเครื่อง เดี๋ยวเดินกลับมานั่นเอด้า เอ๊ะเสียงอะไรอยู่เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างบนวะ คิดไปเองวะเนี่ย แต่เครื่องมันปั่นไปแล้วอะดิโอเคครับตรงนี้มีคนมาช่วยด้วยคอเด็ด ทิ่มเลย ทิ่มอีกทีนึงเลยไปต่อไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมซ้ำเลยแล้วกัน เอากด what กดตายยาก คือมันตีไม่ล้ม <laughs> มีคนปั่นไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ทืบก่อน มันไปไหนแล้วเอ้าผมนึกว่าคนนี้วิ่งมาบล็อกให้นะเนี่ยโอ้โหงั้นอดซ้ำแล้วตีธรรมดาไปก่อน เป็น skin ที่แบบผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะตอนวิ่งความรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบทหารน่ะ หน่วยรบพิเศษของอัมเบร่า อันนี้จะวิ่งไปไหนลงชั้นใต้ดินเหรอเอ้าโอ้ย what โอเคครับตีแล้วเครื่องระเบิด ผมเอาโมลิมาให้ทุกคนดูด้วยนะแต่ว่า ยังใช้ไม่ได้กับคนเมื่อกี้นี่ไงกระโดดเหรอผมกระโดดไวกว่าหนีไม่ทัน perk ดีนะครับควรนะควรใช้เลยนะ The Legion อะ Superior Anatomy อะ ชื่อ perk มันภาษาอังกฤษนะครับของตัวเวสเกอร์นะ The Mastermind เอาไปแขวนใต้ดิน ปั่นเสร็จไป2เครื่อง ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปเอาคนที่ล้มอยู่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า คอเดตเพิ่งจะเฟสแรกเองวะ จับมาเลย แขวนใต้ดิน2คนคมๆแบบนี้เราชนะแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆถ้าเราแขวนชั้นใต้ดินได้2คนอ่ะคือถ้าเล่นรัดกุมคือเราชนะแบบสบายเลย แต่ว่าเราไม่เล่นแบบรัดกุมเราไล่ก่อนเอ้ยมีรอยเท้า ชั้นบนหรือเปล่าเมื่อกี้นั่นไงเจอแล้ว บาดเจ็บอยู่ด้วย จะกระโดดข้ามหน้าต่างแข่งกับพี่หรอ ฮึ มันจะกดตายากอัด อันนี้แน่เลยกูว่าแล้วดึงกลับมา เดี๋ยวผมโมลีให้ดูกลางห้องเลยแล้วกัน นี่ทหารเทพจัด โอ้โห เลือดสาดเลยครับ The Legion คือแบบเป็นตัวละครที่โมลีแล้วเลือดไหลออกเยอะที่สุดแล้วมั้ง มีเสียงคนกำลังวิ่งหนีออกจากบ้าน ไปไหน ตามรอยเลือดไปอันนี้คอเด็ดเหรอ คอเด็ดมันมีตายากหรือเปล่า กดตายากไปก่อนแต่ผมยังไม่ตี แขวนเลยนะ จะไปตามหาที่เหลือยังไงวะอ๋อนี่ไง มีคนมาช่วยเดี๋ยวตามรอยเลือดไปแล้วกันนะ เอ้า ไม่มี มันวิ่งไปไกลมากแล้วนะน่ะ แล้วคือแบบแพทใหม่อ่ะ Borrowed Time มีคนบอกว่าปรับเพิ่มเป็น10วิแล้ว Borrowed Time ที่แบบได้มาฟรีๆอ่ะ มันบวกวิ่งไวด้วยทิ่มก่อนเลยอีก2คนอยู่ไหนวะอยู่ตรงนู้น แต่ผมเอาคนนี้แหละ คอเด็ดหรอสายเนียนหรอ ยังไงผมมองว่าปั่นไฟไม่เสร็จแล้วนะให้มันปั่นไปเลยก็ได้ น่าจะปั่นไม่ทันผมอ่ะเอ้าแต่ตรงนี้มีกี่คน2คน แล้วทิ่มไปแล้ว เอาทานาก่อน ทืบก่อนทืบก่อน เราจะประมาทเหรอเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ปั่นไม่เสร็จหรอกมั้ง ได้คอเด็ด แล้วแม่งมานั่งปั่นยั่วๆไงยั่วๆไง นี่ไงทิ่มเลย perk ทางขวาเราเก็บ stack ได้แล้วนะครับเมื่อกี้มีคนกระโดดข้ามหน้าต่างนะ เอาคอเด็ด เอ้ามันพับไม้ทำไมวะ ทิ่มเลยทิ่มเลยติดสถานะแผลลึกนะใช้โบโลใช้ตายยากไม่ได้นี่ไงตีแม่งหมดเลย กระโดดข้ามหน้าต่างเหรอพี่ข้ามไวกว่าโห อยู่ไม่ทันอ่ะเอาจริงๆไอ้พวกนิสัยคนที่ชอบวิ่งวนบ้านน่า จะไม่ทันนะ ถ้าเจอเปิงนี้เข้าไปอ่ะ เหมาะสำหรับตัวละครเดินดินนะครับ แล้วก็ที่เหมาะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครไมเคิล คิดดูว่าไมเคิลขั้น3อ่ะ เราใช้ perk เนี้ย มันจะไวแค่ไหน เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เฮ้ย แต่ผมเล่นไปแล้วแหละ มันเป็นคลิปที่ผมไป stream ที่ทวิตทีนะ แต่ตอนเนี้ย วันนี้ผมมาทำคลิป วันนี้ผมไม่ได้ stream หาคนก่อน เหลือคนอีก คอเด็ดมันฮิวไม่ได้ น่าจะได้ยินเสียงเจ็บอยู่นะครับ นี่ไง ใครก็ไม่รู้ว่าวิ่งอ่ะ ตัวละครใหม่ รีเบคก้า รีเบคก้านี่ร้องดังด้วย ตีซ้ำเพื่อเอาแต้ม ช่วงนี้ต้องฟาร์มแต้ม อัพตัวละครใหม่ กระโดด ไปไหนละ เอาเนียนเหรอ นี่ไง นี่ไง นั่งอยู่ในดงหญ้าเหรอ เดี๋ยวผมไปโมลีที่สว่างสว่างแล้วกันนะ จะได้ดูว่า skin มันเท่แค่ไหน แล้ว skin นี้แพงด้วยอ่ะประเด็น มา โอ้ย โคตรจะเท่เลยอ่ะ ถือว่าเป็น skin ที่ผมชอบที่สุดใน Dead by แล้วมั้งตัวเนี้ย หาคนก่อน เหลือ2คนสุดท้ายนะครับ น่าจะเล่นเนียนแล้วหรือเปล่า